สมาคมกีฬาคนพิการแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ครับก็จัดประชุมใหญ่สามัญประจำปีนะฮะโดยมีคุณไมตรีคงเรืองนายกสมาคมเป็นประธานพร้อมด้วยคณะกรรมการตัวแทนสโมสรสมาชิกแล้วก็ผู้สนับสนุนเข้าร่วมเรื่องสำคัญก็คือสรุปภาพรวมผลงานในรอบปีที่ผ่านมาและถือว่าเป็นความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ไม่ว่าจะเป็นพาราลิมปิกเกมที่ฝรั่งเศสซึ่งสร้างประวัติศาสตร์เราคว้ามาได้ถึง30เหรียญและ30เหรียญนี้เป็นนักกีฬาที่สมาคมดูแลทำได้ถึง 25 เหรียญ การเป็นเจ้าภาพกีฬาเยาวชนคนพิการนานาชาติ World Ability Sport Youth Game ที่นครราชสีมาได้มา 28 เหรียญทอง 48 เหรียญเงินกับอีก 39 เหรียญทองแดง บุคลากรสมาคมคว้ารางวัลดีเด่นต่อเนื่องเนื่องในวันกีฬาแห่งชาติ 6 ประเภท แล้วก็ผลการประเมินการบริหารจัดการสมาคมก็ผ่านเกณฑ์ดีเยี่ยมนะครับ แล้วก็มีการอัปเดตเรื่องสร้างศูนย์ฝึกกีฬาคนพิการแห่งชาติแห่งใหม่ที่โคราชงบ 342 ล้าน ซึ่งดำเนินการไปเมื่อเดือนพฤศจิกายนนะฮะ บางสนามเนี่ยคาดว่าจะเสร็จทันอาเซียนพาราเกมเดือนมกราคมปีหน้านะครับอีกเรื่องก็คือการพัฒนากีฬาคนพิการในอนาคต มีการวางแผนจัดตั้งกองทุนสวัสดิการสำหรับนักกีฬาและบุคลากร ตั้งเป้าว่ากลางปีนี้ต้องทำให้สำเร็จครับ
ก็สมาคมก็มีแนวคิดนะครับในการจัดตั้งกองทุนสวัสดิการสำหรับนักกีฬาและบุคลากรทางกีฬาคนพิการ คือส่วนที่เกี่ยวข้องทั้งหมดที่เกี่ยวกับกีฬาคนพิการที่อยู่ในสังกัดของสมาคมนะครับ เรามีนักกีฬา หลายคนนะครับหลังเลิกเล่นไปแล้วนะครับ เกิดเจ็บไข้ไม่สบายอันผลมาจากการเล่นกีฬามาอย่างยาวนานนะครับทำให้เขาเหล่านั้นบาดเจ็บ แต่ว่าเขาไม่สามารถที่จะเบิกเงินกองทุนพัฒนากีฬาชาติได้นะครับ เราก็จะได้นำ เงินจากกองทุนส่วนนี้ไปช่วยไม่มากก็น้อยนะครับ หรือมีงานบุญงานแต่งนะครับ หรืองานศพเราก็จะได้นำเงินจากกองทุนนี้ไปใช้นะครับ และที่สำคัญนะครับก็จะร่วมกันทั้งหมดนะครับจะส่งเสริมการออมสำหรับนักกีฬานะครับ ก็จะมีทุนก้อนหนึ่งให้นักกีฬาไปประกอบอาชีพนะครับ อันนี้ก็คือถ้ามองถึงความยั่งยืนนะครับ นักกีฬาบาง ที่ประสบความสำเร็จได้เหรียญรางวัลมีไม่ถึง 15% ของนักกีฬาทั้งหมด แต่ถ้ากองทุนนี้เกิดก็จะเป็นประโยชน์ทั้ง 100% ที่นักกีฬาที่เข้าระบบมาครับ
ถือว่าเป็นแนวคิดอันดีมากๆเลยนะคะ เชื่อว่าการจะจัดตั้งกองทุนได้นะคะ จะต้องมีเงินตั้งต้น ซึ่งเรื่องนี้ค่ะท่านนายกสมาคมมองเอาไว้แล้วนะคะ จะได้จากส่วนต่างที่ได้รับจากการจำหน่ายสลากกินแบ่งรัฐบาลส่วนหนึ่งนี่เงินของพวกเราหรือเปล่าเนี่ย
โอ้เราก็อุดหนุนกันเดือนละ2 ครั้งนะ
ใช่ค่ะนั่นแหละก็จะได้ส่วนต่างในการจำหน่ายสลากกินแบ่งรัฐบาลนี้นะคะ มาเป็นเงินตั้งต้นเพื่อที่จะได้ใช้จ่าย และที่สำคัญเลยเรื่องหนึ่งที่ดิฉันแบบพอวันนี้ได้ฟังแล้วแบบรู้สึกแบบเอ๊ะมาก คือเรื่องการช่วยเหลืออดีตนักกีฬาทีมชาติไทย
ยังไง
คือเขาบอกว่าตามระเบียบของการกีฬาแห่งประเทศไทยอะค่ะ ต้องเป็นนักกีฬาทีมชาติย้อนหลังไม่เกิน 4 ปีเท่านั้นถึงจะได้รับการแบบช่วยเหลือต่างๆ
โอ้เหรอ โอ้น้อยมากนะ
ใช่ค่ะ ซึ่งเรื่องนี้แหละท่านนายกสมาคมนะคะ ท่านก็บอกอยู่ค่ะว่าเอ้ยอยากจะให้ พวกเขาอ่ะดูแลแบบตลอดชีพได้ไหมเพราะว่าพวกเขาก็ไปเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศนะเขาอาจจะแบบผ่านไป5
เออ
ปีเขาอาจจะเกิดปัญหาในชีวิตก็ได้ไง
ใช่เพราะว่าปัญหาสุขภาพคนพิการย่อมมีมากกว่าคนปกติด้วยนะฮะ
ใช่ค่ะ
แล้ว 4 ปีมันก็แค่วาระโอลิมปิกสมัยเดียวเองอะ
ค่ะน้อยมากค่ะ
หลังจากนั้นก็เกินแล้วนะฮะซึ่งแผนงานของสมาคมต่อจากนี้นะครับก็ยังคงเดินหน้าพัฒนาครอบคลุมให้ครบทุกมิติเท่าที่จะทำได้แม้ว่าปีนี้เนี่ยอาจจะได้งบจากกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติของกกท.จำกัดแต่ก็ยืนยันว่าไม่ส่งผลกระทบมากนักเพราะว่ายังไม่ใช่ปีของการ
ค่ะ
qualify ตั๋วพาราลิมปิกเกมที่สหรัฐอเมริกาถ้าถึงปีนั้นเนี่ยเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะฮะแต่ก็ยังพอมีข่าวดีครับนักกีฬาได้งบประมาณในการเก็บตัว1
ค่ะ
ปีตั้งเป้าคว้าแชมป์ทางอาเซียนพาราเกมที่ไทยในปีหน้าให้ได้ครับ
ค่ะก็รอเชียร์กันได้นะคะ 20-21 26 มกราคมปี 2569 จะแข่งขันกันที่จังหวัดนครราชสีมาค่ะ